สินธุ์มอบบ้านกาชาดตามโครงการบ้านเติมฝันรางวัลแห่งความดีแก่ราษฎรที่ขาดแคลนที่อยู่อาศัยและที่มั่นคงในอำเภอสหัสขันธ์
ครับ เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ได้มอบบ้านตามโครงการบ้านเติมฝันรางวัลแห่งความดีนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาครับ นายสุวิทย์ สุบงกช ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนางราณี สุบงกช นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกันมอบบ้านกาชาดตามโครงการบ้านเติมฝันรางวัลแห่งความดี เลขที่ 7/1 บ้านนามน หมู่ที่ 6 ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ และมอบถุงยังชีพ ชุดธารน้ำใจ เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง ผ้าห่มและยาสามัญประจำบ้าน แก่นางเสียน บูรวัฒน์ ซึ่งเป็นราษฎรที่ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอสหัสขันธ์ว่าเป็นคนดี และขาดแคลนที่อยู่อาศัยมั่นคงแข็งแรง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในปี 2555 นายสุวิทย์ สุวงศ์กต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นบอกว่า เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดเฮ็ดโครงการบ้านกาชาดตามโครงการบ้านเติมฝันรางวัลแห่งความดี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในปี 2555 โดยการสร้างบ้านครอบคลุมพื้นที่ทุกอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ รวมทั้งสิ้น 20 หลัง งบประมาณการก่อสร้างหลังละ 100,000 บาทครับ